สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง จงเรียกร้องความสันติสุขของพระเจ้า ข้อท่องจำ เรามอบสันติสุขไว้แก่ท่านแล้ว สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด อ่านอิสยาห์บทที่ หกสิบหก ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี ฮาบากุ หนึ่งถึงสาม เนื้อหา เนื่องจากพ่อของท่านได้ถูกเรียกว่าเป็นองค์สันติราช อิสยาห์บทที่ เก้า ข้อที่ หก ท่านเองก็ต้องเริ่มทำตัวเหมือนลูกขององค์สันติราช ในการอ่านพระคัมภีร์ของเราวันนี้ พระองค์ทรงสัญญากับท่านว่า ท่านจะมีความสันติสุขเหมือนแม่น้ำ หากท่านพบว่าการนอนหลับเป็นเรื่องที่ยาก จงนึกถึงสดุดี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่สอง ที่พระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงโปรดให้ผู้เป็นที่รักของพระองค์ได้นอนหลับไหล ตอนที่ข้าพเจ้าได้เป็นผู้อำนวยการเราได้มีทั้งหมด สามสิบเก้า สาขา แต่มีปัญหามากมาย ข้าพเจ้ากังวลมากเกี่ยวกับงานของพระเจ้า พระเจ้าเสมอ และถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะอายุเพียง สี่สิบ ปี เส้นผมของข้าพเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา ข้าพเจ้าทูลถามพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าเหตุใดหรือ และพระองค์ตรัสว่าเจ้ากำลังแบกภาระที่ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า เจ้าจะแบ่งสง่าราศีของเราไปไม่ได้ ถ้าเจ้าแบ่งสง่าราศีของเราไปไม่ได้ เจ้าก็แบ่งภาระของเราไปไม่ได้ ให้เราแบกภาระของเราเองเถิด ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ได้หยุดความกังวลและเส้นผมของข้าพเจ้าก็ค่อยๆกลับมาเป็นสีดำอีกครั้ง หากมันได้ยึดเอาความสันติสุขของท่านไป ท่านก็จะต้องทวงคืนมันกลับมา ยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดกล่าวว่าจงต่อต้านพญามารและมันจะหนีไปจากพวกท่าน บางครั้งท่านต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาเพื่อความสันติสุขนั้น ในตอนแรกเมื่อท่านได้เริ่มต่อต้านมารปีศาจ มันจะทำตัวราวกับว่ามันต้องการการต่อสู้ แต่เมื่อมันตระหนักได้ว่าท่านจะไม่ถอยกลับมันก็จะหนีไป ตอนที่ข้าพเจ้ายังเด็ก ข้าพเจ้าตัวเล็กมาก และมีคนที่เป็นอันธพาลในโรงเรียนประถม เขารู้ว่าข้าพเจ้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงต้องแกล้งข้าพเจ้าอยู่เสมอ เขาแกล้งข้าพเจ้าในทุกโอกาส วันหนึ่งมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายในตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเพิ่งได้ตัดสินใจว่าฉันจะสู้กับเด็กคนนี้ ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เพราะเขาตัวใหญ่เกินไป แต่เราจะสู้กันจนกว่าเขาจะฆ่าฉัน แล้วรัฐบาลจะฆ่าเขาเพื่อจะได้เป็นเหมือนการได้รับผลตอบแทน ครั้งต่อไปที่เขามาแกล้งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็พูดว่าอย่ามาแตะต้องตัวฉัน เขาตกใจจึงพูดว่าคุณพูดแล้วเหรอ และตีข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ตีเขาเหมือนกัน และเขาก็ทำให้ข้าพเจ้าล้มลง ข้าพเจ้าลุกขึ้นมาตีเขาอีกครั้ง เขาล้มลงหลายครั้ง ข้าพเจ้าก็ลุกขึ้นมาได้เรื่อยๆ ผ่านไปสักพักเขาก็ยังคงคิดว่าเด็กคนนี้อยากตาย เขาก็เลยวิ่งหนีไปและข้าพเจ้าก็ไล่ตามเขาไป ตอนนี้คนพาลกำลังวิ่งหนีข้าพเจ้า พอข้าพเจ้าก็ไม่ยอมถอย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาข้าพเจ้าก็สงบสุข พระผู้ช่วยให้รอดของท่านคือองค์สันติราชและพระองค์ได้ประทานสันติสุขแก่ท่านแล้ว ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด จงอ้างสิทธิ์ในวันนี้และมันก็จะเป็นของท่านในนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ บางครั้งท่านก็ต้องต่อสู้เพื่อความสันติสุขของท่าน จงต่อต้านมารในการอธิษฐาน และมันก็จะปล่อยท่านไว้ตามลำพัง ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบอย อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า